แกงหมูสามชั้นร้อนๆจ้า หั่นมะเขือพวงค่ะ หั่นเพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะ ใครจะทุบก็ได้นะคะ เพื่อนๆทำกับข้าวระมัดระวังของมีคมกันด้วยนะคะ เด็ดใบมะกรูดค่ะ หอมๆ ต่อไปใบกะเพรา เขาบอกว่าเด็ดแบบ สลัดสลัดหน่อย เขาว่ามันจะหอมนะคะ วันนี้เจ๊จะแกงหมูนะคะ อันนี้พริกแกง พริกแกงเจ๊ก็เอามาคั่วกระทะก่อน ใส่น้ำลงไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะแห้งไป นะคะ คั่วพริกแกงให้มีกลิ่นหอมสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเราค่อยใส่ หมูลงไปเนาะ เดี๋ยวเจ๊จะคั่วสัก เราใส่หมูลงไป หมูแล้วก็หั่นชิ้นพอคำนะคะ ใส่ลงไป จากนั้นเจ๊ก็จะใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนะคะ เพื่อให้หมูมีรสชาติ หมูจะได้ไม่จืดจนเกินไป เจ๊ให้ หมูตึงๆแล้วก็สุกสักเล็กน้อยเนาะ เร่งไฟแรงไปเลยค่ะ เติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปคลุกคลิกนิดนึงนะคะ เติมผงนัวค่ะ ใส่ผงปรุงหน่อยนึง น้ำตาลนิดนึง ใส่ใบมะกรูด ให้กลิ่นหอมๆ ใส่มะเขือพวง มะเขือพวงนี่หั่นต้อง แช่น้ำไว้นะคะ มะเขือพวงจะได้ไม่ดำนะ เราก็แช่ไว้ระหว่างที่กำลัง เราเตรียม เอ่อ ทำอย่างอื่น ระหว่างนี้เจ๊ก็รอมะเขือพวงสุกนะคะ ชิม พอแล้วค่ะ มะเขือพวงสุก เจ๊ก็ใส่ใบกะเพราลงไปสุดท้ายค่ะ เพิ่มความหอม ใส่กะเพราแล้วเจ๊ก็ คน เป็นอันเสร็จค่ะ แกงหมู เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ตักข้าวรอเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ข้าวสวยร้อนๆต้องมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ แกงหมูสามชั้นร้อนๆจ้า